สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Honda Click นะครับผม อันนี้ก็เป็น Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ครับเครื่องยนต์ดังมากนะครับผมเดี๋ยว เราจะมาถอดดูชุดกดโซ่มันกันนะครับ ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ น่าจะมีปัญหาตัวชุดกดโซ่นะครับ ชุดกดโซ่ก็ต้องถอดเลื่อนลิ้นเด้งออกก่อนนะครับ มันถึงจะถอดได้ เพราะว่ามันติดนะครับผม ถอด ไม่ได้ถ้าไม่ถอดเจ้าเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ถอยหลังไปก่อน โยกออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับ ระวังอย่าให้ไอ้เศษอะไรหล่นไปในนี้นะครับ เดี๋ยว มันจะเข้าไปติดวาล์วเดี๋ยวมันมีปัญหาเดี๋ยวยุ่งนะครับ ทีนี้เราก็เอากระดาษชำระอุดไว้ก่อนนะครับกลัวเศษน็อตเข้าไปครับ ครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวกดโซ่ราวลิ้น ร้อนๆครับ ครับผมชุดกดโซ่มันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันตายครับ ปกติแล้วมันจะยืดออกมาแบบนี้นะครับ สปริงมันเสียมันซ่อมไม่ได้ เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ตัวหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์นะครับ เอาของธรรมดา ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ครับเป็นสปริงขดๆแบบนี้นะครับ มันปลายมันหักนะครับผม ปลายมันหักแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ตัวกดโซ่มัน ไม่ดันขึ้นมากดโซ่ราวลิ้นนะครับ ก็ทำให้เครื่องยนต์มีเสียงดังครับผม ก็ เปลี่ยนเลยนะครับผม ปกติมันจะโผล่มาแบบนี้นะครับ ก็ทิ้งไปเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ